พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเอเสเคียลบทที่ ยี่สิบแปด เผยพระวจนะต่อสู้กษัตริย์ไทระ พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงกล่าวแก่เจ้าผู้ครองไทระว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เพราะใจของเจ้าพยองขึ้น และเจ้าได้กล่าวว่า ข้าเป็นพระเจ้า ข้านั่งบนที่นั่งของพระเจ้า ในใจกลางของทะเล แต่เจ้าเป็นเพียงมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า แม้เจ้าถือว่าความคิดเจ้าเหมือนความคิดพระเจ้า ดูสิ เจ้าฉลาดกว่าดาวเนียนหรือ ไม่มีความลับใดซ่อนพ้นจากเจ้าได้หรือ ด้วยสติปัญญาและความเข้าใจของเจ้า เจ้าหาทรัพย์สมบัติมาสำหรับตน และเจ้าได้รวบรวมทองคำและเงินมาไว้ในคลังของเจ้า ด้วยปัญญามากมายในการค้าขายของเจ้า เจ้าได้เพิ่มพูนทรัพย์สมบัติของเจ้าขึ้น และใจของเจ้าก็พยองขึ้นในทรัพย์สมบัติของเจ้า ดังนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เพราะเจ้าถือว่าความคิดเจ้าเป็นเหมือนความคิดพระเจ้า ดังนั้น ดูสิ เราจะนำคนต่างด้าวมาต่อสู้เจ้า เป็นพวกทารุณที่สุดในบรรดาประชาชาติ เขาจะชักดาบออกสู้กับความงามแห่งปัญญาของเจ้า และลบหลู่สง่าราศีของเจ้า พวกเขาจะผลักเจ้าลงไปในหลุมมรณะ แล้วเจ้าจะตายอย่างคนถูกฆ่าที่ใจกลางทะเล เจ้ายังจะกล่าวอีกหรือว่า ข้าเป็นพระเจ้า ต่อหน้าคนที่ฆ่าเจ้า และเจ้าจะเป็นเพียงมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า ในมือของคนที่แทงเจ้า เจ้าจะตายอย่างการตายของคนไม่เข้าสุนัต ด้วยมือของพวกคนต่างด้าว เพราะเราได้ลั่นวาจาแล้ว พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ บทคร่ำครวญเรื่องกษัตริย์ไทระ พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงกล่าวบทคร่ำครวญเพื่อกษัตริย์ไทระ และจงกล่าวกับเขาว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เจ้าเป็นแบบอย่างของความสมบูรณ์ เต็มด้วยสติปัญญาและมีความงามพร้อม เจ้าอยู่ในสวนเอเดน พระอุทยานของพระเจ้า อัญมณีทุกอย่างเป็นเครื่องแต่งกายของเจ้า คือคาเนเลียน เพอริโด เพชร เบริล โอนิกซ์ และเจสเพอร์ ไพลิน เทอร์คอย และมรกต อัญมณีเหล่านี้ฝังในทองคำ ที่แกะสลักเป็นลวดลาย สิ่งเหล่านั้นจัดเตรียมไว้แล้ว ในวันที่เจ้าถูกสร้างขึ้น เราแต่งตั้งเจ้าไว้ โดยมีเครูบเป็นผู้พิทักษ์ เจ้าอยู่บนภูเขาบริสุทธิ์ของพระเจ้า และเจ้าเดินอยู่ท่ามกลางศิลาเพลิง เจ้าปราศจากตำหนิในวิถีทางของเจ้า ตั้งแต่วันที่เจ้าถูกสร้างขึ้น จนเมื่อพบบาปชั่วในตัวเจ้า ในการค้ามากมายของเจ้านั้น เจ้าเต็มไปด้วยการทารุณ และเจ้าทำบาป เราขับเจ้าไปจากภูเขาของพระเจ้าอย่างไร้เกียรติ และเครูบผู้พิทักษ์นั้นก็ขับเจ้าออกไป จากท่ามกลางศิลาเพลิง ใจเจ้าพยองขึ้นเพราะความงามของเจ้า เจ้าทำให้ปัญญาของเจ้าวิปริตไป เนื่องด้วยความสง่างามของเจ้า เราเหวี่ยงเจ้าลงบนดินแล้ว เราทำให้เจ้าถูกกษัตริย์ทั้งหลายมองอย่างดูแคลน เจ้าทำให้สถานนมัสการของเจ้าเสื่อมเกียรติ ด้วยความผิดบาปมากมายในการค้าอธรรมของเจ้า เราจึงนำไฟมาจากท่ามกลางเจ้า ไฟก็เผาผลาญเจ้า เราทำให้เจ้ากลายเป็นเถ้าถ่านบนพื้นโลก ในสายตาของทุกคนที่เห็นเจ้า ทุกคนที่รู้จักเจ้า ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย ต่างก็ตกตะลึงเพราะเจ้า เจ้าสูญสิ้นไปอย่างน่าครั่นคร้าม และจะไม่ดำรงต่อไปเป็นนิจ การเผยพระวจนะต่อสู้เมืองไซดอน พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงมุ่งหน้าของเจ้าต่อสู้ไซดอน และเผยพระวจนะต่อสู้เมืองนั้น และกล่าวว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ไซดอน เราเป็นปฏิปักษ์กับเจ้า เราจะรับเกียรติท่ามกลางเจ้า และพวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เมื่อเรานำการพิพากษามายังเมืองนั้น และสำแดงความบริสุทธิ์ของเราในเมืองนั้น และเราจะส่งโรคระบาดมาในเมืองนั้น และส่งโลหิตเข้ามาในถนนของเมืองนั้น คนที่ถูกฆ่าจะล้มลงในเมืองนั้น ด้วยดาบที่ต่อสู้เมืองนั้นจากทุกด้าน แล้วพวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ ส่วนพงศ์พันธุ์อิสราเอลนั้นจะไม่มีหนามที่แทง หรือหนามใหญ่ที่ทิ่มให้ปวดอีก ซึ่งมาจากพวกที่อยู่รอบๆพวกเขาทั้งหมด ซึ่งเคยดูหมิ่นเขา แล้วพวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์องค์เจ้านาย การอวยพรอิสราเอลในอนาคต พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เมื่อเรารวบรวมพงศ์พันธุ์อิสราเอล จากท่ามกลางชนชาติทั้งหลายที่พวกเขาถูกกระจายไปอยู่นั้น เราจะสำแดงความบริสุทธิ์ของเราท่ามกลางพวกเขา ต่อหน้าต่อตาประชาชาติทั้งหลาย แล้วพวกเขาจะได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินของเขาเอง ซึ่งเราได้ให้แก่ยาโคบผู้รับใช้ของเรา เขาทั้งหลายจะอาศัยอยู่ที่นั่นอย่างปลอดภัย เออ เขาจะสร้างบ้านเรือนและปลูกสวนองุ่น พวกเขาจะอาศัยอยู่อย่างปลอดภัย เมื่อเราทำการพิพากษา ทุกคนที่อยู่รอบๆเขาและได้ดูหมิ่นเขา แล้วเขาทั้งหลายจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของเขา